เก้าหนึ่ง ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
วันนี้คุยกับคุณหมอนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สมศักดิ์โล่ห์เลขาค่ะคุณหมอเป็นประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นกรรมการแพทยสภาด้วยนะคะวันนี้เราจะคุยคุณหมอเรื่องโรคอ้วนในเด็กค่ะสวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณลาวันครับ
ค่ะคุณหมอขาเด็กๆที่อ้วนในบ้านเรานี่ตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อมันมันแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคือ ล่าสุดเนี่ยที่กระทรวงกรมอนามัยแถลงว่าประมาณ เด็กไทยนี่ประมาณต่ำกว่าห้าขวบประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ว่าอ้วนนะมีน้ำหนักเกินเนี่ยแต่ถ้าประมาณหกปีถึงสิบแปดปีนี่ประมาณ
ค่ะ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังถือว่ามากในอาเซียนเนี่ยนะเป็นสามอันดับแรกของอาเซียนแต่ถ้าไปดูทางยุโรปอเมริกา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้
แล้วก็ไปอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถ้าเรามาทำอะไร
อืม คราวนี้เราจะวินิจฉัยยังไงล่ะคะว่าเด็กอ้วนคือบางทีเนี่ยเราเห็นเด็กตัวจ้ำม่ำน่ารักเราก็มองว่าเป็นเด็กน่ารักนะคะเราจะวินิจฉัยยังไงว่าแบบนี้เรียกว่าอ้วนเนี่ยคือเขาจะต้องเอาน้ำหนักเนี่ยมาหาค่า บี เอ็ม ไอ เหมือนผู้ใหญ่ไหมคะหรือว่ามองด้วยตาก็รู้แล้วหรือยังไง
ต้องต้องเทียบต้องเทียบกับมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกให้ไว้ว่าสูงเท่านี้ควรจะหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าสองเนี่ยเป็นคือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานสองเบี่ยงเบนมาตรฐานถือว่าเป็นโรคน้ำหนักเกิน
ค่ะ
แต่ถ้าเกินเท่าของไอ้เบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นหนักโรคอ้วนคือต้องให้หมอดูว่าเขาจะมีตารางนะสำหรับเด็กเนี่ยว่าเด็กหนักเท่านี้สูงเท่านี้ควรจะหนักเท่าไหร่เป็น
อ๋อก็ต้องหาค่า บี เอ็ม ไอนั่นเอง
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เราใช้ บี เอ็ม ไอ เลยใช่ไหมว่าโอเคเอาน้ำหนักหารด้วยความสูงเป็นเมตรยกกำลังสองเนี่ยจะได้เท่ากับถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้าก็ปกติถ้าเกินยี่สิบห้าถือว่าเริ่มน้ำหนักเกินถ้าเกินสามสิบก็แสดงว่าโรคอ้วน
อืมค่ะแต่ว่าดูเหมือนค่านิยมของคนไทยคือเด็กอ้วนดูเหมือนเด็กน่ารักเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็อู้อยากจะให้ลูกน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
คือความเข้าใจผิดเนี่ยที่เราบอกและอเมริกากำลังเช็คดูว่าไอ้ไอ้ที่ลูกอ้วนๆเนี่ยถามว่าแม่คิดยังไงบ้างก็ครึ่งหนึ่งของแม่บอกเฮ้ยไม่ใช่น่ารักอ้วน
อ่าฮะ
อยากลูกยิ่งกินได้ยิ่งดีใจอย่าโอ้โห
<laughs> ค่ะ
มีความสุขมากที่ลูกกินได้แต่ไม่รู้ว่าชาวบ้านก็เหมือนกันนะผอมๆมาจะบ่นเอ้ยทำไมผอมเนี่ยทำไม
<laughs> นั่นน่ะสิ
คนโอ้น่ารักมาก
อืม
ดีใจใหญ่จริงนะ
<laughs> คุณหมอส่วนใหญ่สาเหตุสาเหตุของเด็กอ้วนเนี่ยมาจากอะไรบ้างอะคะ
มันมีตั้งแต่พันธุกรรมนะพันธุกรรม
อ๋อค่ะ
โรคบางอย่างเป็นโรคพันธุกรรมในการอ้วนนะหรือว่าเป็นจากมีพันธุกรรมมันจีนนะพันธุกรรมบางชนิดทำให้อ้วนแต่เนี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนนึงแต่ส่วนใหญ่เป็นจากอาหารมากกว่า
ค่ะ
กินอาหารมากกินอาหารมากเกินไปหรือกินอาหารที่คุณภาพอาหารกินพวกน้ำตรงน้ำตาลเยอะ
ค่ะ
สังเกตมาทั้งบ้านเลย สามีภรรยาไม่พันธุกรรมคนละพันธุกรรมเลยนะอ้วนเหมือนกันหมดเลยเขากินเหมือนกันบ้านลูกเลิกอ้วนเดินมาเป็นชุดเลย
ค่ะ
อ้วนหมดทุก
อืม
เพราะว่ากินอาหารแบบเดียวกันเรากินเยอะเหมือนกันนะในนี้เป็นอันนึงนะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สองคือพ่อแม่เข้าใจผิดนี่พูดแล้วไปตอนต้นว่าพ่อแม่เข้าใจว่าลูกอ้วนเนี่ยน่ารักอยากให้ลูกอ้วนเนี่ยให้กินเรายังไม่รู้เลยว่าลูกลูกเป็นโรคอ้วนนะเข้าใจผิดของพ่อแม่แล้วก็อีกอันคือตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่คือเด็กไม่ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ อืมนั่งติดอยู่กับที่เลย
นั่งดูนั่งดูนั่งหน้าจอเล่นเกมมันสมัยก่อนฟุตบอลวิ่งเล่นฟุตบอลใช่ไหมเดี๋ยวนี้เล่นฟุตบอลในมือถือเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกกำลังกายเลยเราก็นั่งหน้าจอนั่งไปกินไปอะไรเงี้ย นะฮะก็เลยทำให้ยิ่ง มีปัญหาใหญ่แล้วก็อย่างที่ที่เป็นห่วงก็คือสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
คือถ้าในที่ที่มันคล้ายๆกับว่าไม่มีความปลอดภัยเด็กก็ไปเล่นนอกบ้านไม่ได้ก็อยู่ในบ้านตลอด
อ๋อ ค่ะ
ปลอดภัยเด็กไปวิ่งเล่นบางทีไปโรงเรียนเพราะไม่ไม่กล้าเดินไปเลยต้องไปส่งเด็กก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
อันนี้
อืม
ส่วนสำคัญเหมือนกัน
โอ้สำคัญมากเลยนะ
ทำให้
คุณหมอพูดถึงเรื่องของอาหารการกินเนี่ย คือส่วนใหญ่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นพ่ออ้วนแม่อ้วนลูกอ้วนอย่างเงี้ย แต่เห็นบางครอบครัวเหมือนกันนะคะคุณหมอ คือแบบ เออมีลูกสองคนเนี่ย อีกคนนึงอ้วนอ้วนอีกคนนึงผอมเลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรอะคะ เลี้ยงมาเหมือนกันกินอาหารเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
กินอาหารจะมันอาจถ้าไปดูจริงแล้วอาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวเพราะว่าบางคนเอง นอกจากเป็นโรคนะโรคบางอย่างที่เป็นโรคไทรอยด์เงี้ยมันก็จะถ้าไทรอยด์มันทำงานมากก็จะผอมลงถ้าไม่ทำงานอ้วนอันนี้อันนี้ไม่นับนะอันนี้เป็นโรคแต่นี่
ค่ะ อ่าฮะ
คือแต่ละคนเนี่ยพี่น้องท้องเดียวกันยังชอบอาหารเหมือนกันเลย
อ๋อ ค่ะ
บางคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ค่อยอยากกินนะกินไม่ลงซึมบางคนกินเอากินเอาแล้วขึ้นกินเร็วกินช้าเลยนะกินเร็วนี่จะกินเยอะ
อ่าฮะ
เพราะอะไรมาเรากินเร็วสมองเรามันมีน้ำตาลไปปุ๊บบอกพอแล้วอิ่มแต่ยังไม่ทันบอกพอเรากินเข้าไปแล้ว
อ๋อ
มันเบรกไม่ทันกินเข้าไปเกินแล้วถ้ากินช้าๆเนี่ยจะกินไม่น้อยเพราะมันจะอิ่มซะก่อนถ้ากินเร็วนี่
<laughs> อืม
กินไปเยอะแล้วยังไม่ทันรู้ว่าอิ่มเลยเพราะพอรู้ว่าอิ่มนี่มันเกินไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เล่นกิจกรรมต่างๆไม่เหมือนกันบางคนชอบเล่นบางคนว่า
ค่ะ
นั่งดูเฉยๆ
อื
นะ
ม
คนนี้ออกไปวิ่งเล่นตลอดเลยนะ
ค่ะ
การใช้พลังงานเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งตอนนี้เราก็มีปัญหาเยอะเพราะมาตั้งแต่โควิดมันยิ่งมีปัญหาใหญ่
ค่ะ
โรงเรียนก็ไม่ไปเดินไม่ไปอยู่ที่บ้านนั่งทั้งวันนั่งดูหน้าจอเรียนหนังสือก็หน้าจออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แม้กระทั่งอย่างอื่นผมยังว่าจะแย่เลยเขียนหนังสือก็จะแย่ลง
อืม ค่ะ คุณหมอแล้วนอกจากนั้นเนี่ย เด็กที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรบ้างอะคะ
อันนี้ที่ทำไมเราต้องบอกไอ้มันน่ารักทำไมไม่ให้อ้วนเพราะเรา
<laughs> ค่ะ
เป็นเบาหวาน เดี๋ยวนี้เนี่ยก่อนนี้เบาหวานเจอคนแก่ในเด็กๆเป็นเบาหวานยังมีนะ
อ๋อ ค่ะ
อ้วนกินมากแต่อ้วนจนกระทั่ง ไอ้อินซูลินทำงานไม่ไหวนะกลายเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นเมื่อก่อนนี่ไม่เจอเลยเจอแต่คนแก่ตอนนี้กลายเป็นเด็กๆเจอมากขึ้น
ค่ะ
นะข้อสองคือคอเลสเตอรอลสูง
อืม อุ้ยเหมือนผู้ใหญ่เลยอะ
ผู้ใหญ่ความดันโลหิตสูง
ค่ะ
นี่โตขึ้นจะเป็นโรคหัวใจอันนี้แค่ไหมหนุ่มๆเป็นโรคหัวใจตายแล้ว
ค่ะ
เวลาอายุยี่สิบกว่าเป็นเพราะมันกินมันอ้วนกินไปอุดตันแล้วยังไม่รอถึงแก่เลย นะ
อืม
แล้วจะอ้วนมากๆนี่นะมันต้องปวดข้ออีกเพราะมันเดินไปมันน้ำหนักมันเยอะ
ค่ะ
รับน้ำหนัก ผู้ใหญ่เนี่ยเราเห็นแล้วพวกคนอ้วนเนี่ยเดินไม่ไหวเพราะว่าเข่าเข่าพังหมดมันรับน้ำหนักเยอะใช่ไหมก็เป็นปัญหา
ค่ะ
ไม่กันหายใจ ของของอ้วนนอนกรนเยอะหายใจมันจะหยุดหายใจกลางคืนด้วย
ค่ะ
นอนหลับเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาอ้วนผม แล้วแล้วอ้วนยังมีปัญหาเด็กนักเรียนเนี่ยเห็นเลยถ้าอ้วนนะเพื่อนจะล้อไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อ่าค่ะ
โดนถูกบูลลี่ถูกเพื่อนพูดแย่อะไรเงี้ยโอ้แกไม่อยากไปโรงเรียนบางคนเพราะว่าถูกเพื่อนล้ออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ที่ ที่เราเป็นห่วงอันที่สำคัญเลยนะ เวลาติดเชื้อตายเยอะ
อ๋อค่ะ
โควิดเนี่ยคนอ้วนตายเยอะ
ค่ะ
ไข้เลือดออกคนอ้วนเป็นคนอ้วนเข้ามาเนี่ยหมอกลัวเลย
ค่ะ
โอกาสตายเยอะมากเลย เพราะว่า
อืม
ระบบภูมิเลยว่าไอ้ไอ้เซลล์ตัวสร้างให้ไขมันมันคนละชนิดบางๆนี่มันสร้างให้ภูมิออกมาสิไอ้ที่หนังไขมันหนาๆเนี่ยมันออกมาทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
ค่ะ
รุนแรงขึ้นแล้วคำนวณน้ำก็ยากจะให้น้ำเนี่ยนะ คือเราต้องให้น้ำตามน้ำหนักใช่ไหมแต่จริงๆ
ค่ะ
น้ำหนักแกนี่มันเป็นน้ำหนักจริงมันเป็นไขมันเยอะ
อ่า
ไอ้น้ำที่ให้ไปมันก็ในเนื้อไอ้ไอ้ไขมันนี่มันของเกินถ้าให้ตามไขมันนี่โอ้โหหนักเนี่ยให้ไปเยอะเกินเลย
ค่ะ
แต่จริงๆมันไม่ มันไม่ใช่เนื้อเยื่อซึ่งน้ำสามารถเข้าไปได้
อืม
คำนวณ ภูมิไม่ดีแล้วหายใจลำบากด้วย
ค่ะ
เพราะว่าหน้าอกไขมันเยอะเลย คนเราหายใจ ยกหน้าอกนิดเดียวนี่โอ้โหต้องออกแรงยกแต่ละครั้ง
อ๋อค่ะคุณหมอถ้าถ้าเราจะพูดถึงเราจะเอ่อรักษาโรคอ้วนเนี่ยถ้าพูดถึงการรักษาในผู้ใหญ่เองก็ว่ายากแล้วนะมันไม่ง่ายเลยนะแล้วกับเด็กๆเนี่ยเราจะมีวิธีรักษายังไงบ้างอะคะ
เหนื่อย โอกาส มันต้องอยู่ที่พ่อแม่ด้วยใช่ไหมพ่อแม่ต้องออกระเบียบว่าอันนี้คือตอนนี้เด็กปัญหาใหญ่เด็กกินอาหารไม่ใช่เขาก็ไม่รู้ว่ากินอาหารเพื่อเพื่ออะไรเขากินอาหารเพื่ออร่อย
ค่ะ
มันไม่ได้กินอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อให้เจริญเติบโต
อ่า ค่ะ
ไม่กินทำไม กินเพื่ออร่อยไม่อร่อยไม่กินมันอร่อยกินแล้วเพราะเด็กที่ชอบกินอร่อยจะ ของที่เขาขายให้เด็กกินเนี่ย
ค่ะ
ของหวานนั้น
อืม
มันกิน ช็อกโกแลตกินคือถ้าไม่หวานเด็กก็ไม่กินนะไม่อร่อย
ค่ะ
แล้วเด็ก หวานเพียงแต่คนแก่ คนแก่เด็กๆเนี่ยขมๆไม่กินนะ
ค่ะ
ขมไม่กินนะพอคนแก่แล้วเบียร์ขมจะตายชอบกิน
เออ <laughs> นึกถึงสมัยตัวเองเด็กๆก็เหมือนกันนะอะไรขมๆเราก็ไม่กินเนาะ
ตอนเด็กๆก็ไม่ แก่ เออเด็กไม่กินแต่พอแก่ชอบกิน มันเปลี่ยนไปเลย
ค่ะ
นี่เด็กๆแกก็จะชอบแล้วก็ของกินสะดวกไปโรงเรียนเนี่ยแทนที่พ่อแม่เอาอาหารให้ก็ให้ให้เงินแบบก็ซื้อของที่เนี่ยไอ้พวกเลฟาสไอ้พวกที่หารกินเร็วๆรวดเร็วเนี่ย
ค่ะ
แต่พวกนี้จะลดต้อง แล้วเด็กกินเนี่ยดูโทรทัศน์ดูรายการแบบนี้นะโอ้เห็นบางคนบอกอยากจะกินนู่นกินนี่
ค่ะ
ต้องอุตส่าห์ เพราะมันดูโฆษณาแล้ว มันชวนเชื่อ
ค่ะ
อยากกินแล้วปัญหาส่วนใหญ่คือกินของหวานเยอะของมันเยอะ
อืม ค่ะ
มันมันทั้งนั้นทอดเนี่ยโอ้ไก่ทอดไก่ทอดเนี่ยชอบมากเด็กๆไม่ได้ไม่
อืมแล้วเท่าที่สังเกตดูเด็กๆอ้วนนี่เขาจะกินอร่อยด้วยนะคือ enjoy กับการกินมากเลยอะคุณหมอ
โอ้โหมีความสุขจากการกินเพราะฉะนั้น ต้อง ใช้ต้องสอนลูกกินเพื่ออะไร นะควรจะกินไหม
ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีความเขาไม่รู้อ่ะเพราะไม่มีใครบอกก็
อ่า
บางทีพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่พ่อแม่เด็กเนี่ยพอไปเรียนเสริมเรียนหนังสือบอกกินผักแล้วดีพวกนี้ เรากินเลยก่อนนี้เราไม่เคยกินเลยไม่ชอบกิน
ค่ะ
เรารู้ทำไมพอรู้ว่าโอ้มีประโยชน์ปั๊บเราก็เอาละเริ่มเริ่มกินแล้ว
ค่ะ
เราอยากกินแล้วอีกอันหนึ่งเด็กกินน้ำอัดลมเยอะ
อืมอืม
นะ ผลไม้เนี่ยน้ำผลไม้คั้นโอ้โหหวานจ่อยเลย
ค่ะ
บางคนกินแทนน้ำเลยบางคนก็กินโค้กแทนน้ำโอ้โหน้ำตาล
ค่ะ อืม
อ้วนแน่
ค่ะ
ต้องต้องเลิกพวกนี้ต้อง limit
อ่า ซึ่งซึ่งฟังดูแล้วมัน มันมันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
การที่แบบว่าจะไปจำกัดอาหารเด็กด้วยความที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาก็คือปล่อยให้กินตามใจปากมานานเนี่ย พออ้วนแล้วจะมานั่งจำกัดเรื่องอาหารเนี่ย มันไม่ง่ายนะคะคุณหมอ
คืออย่างเงี้ยพ่อแม่ต้องให้ความรู้เลยพ่อแม่ต้องรู้เรื่องก่อนนะบอกพ่อแม่ยังไม่รู้เลยว่าไอ้นี่มันกินแล้วมีปัญหาแกก็ให้กินไปเรื่อย
ค่ะ
ซื้อโค้กซื้อเอาส้มส้มคั้นเลยคือบางคนน้ำเปล่าไม่เคยกินเลยนะ
ค่ะ
น้ำคั้นนู่นคั้นนี่มาเพื่อความอร่อยให้ลูกกิน
อืม ค่ะ
แล้วตอนนั้นไม่อ้วน
คราวนี้ถ้าสมมติว่าคุณคุณแม่ทำแล้วเนี่ยอ่ะดูแลแล้วเรื่องอาหงอาหารให้ความรู้ลูกแล้วอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่ามันก็ยังยังอ้วนอยู่ดีเนี่ย ถ้าไปถึงคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะรักษายังไงอะคะ
แต่โดยทั่วไปเราไม่ได้แนะนำให้กินยาลดความอ้วน
ค่ะ
ผู้ใหญ่แต่เด็กเนี่ยเราพยายามไม่ให้เขาไปออกกำลังกายแล้วว่าหรือให้รางวัลหลานลูกหลานเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่าให้ทำได้จะได้กินขนมเมื่อไอ้นี่มันเสียเสียหมด
อ่า
มันให้ของขวัญเป็นของกินเนี่ยมันก็กลายเป็นนั้นกระตุ้นให้เด็กอยากกินมากขึ้นแล้วก็เวลาหากลางวันไปถ้าเป็นไปได้นะเราอาหารไปให้ให้ไปเลยแพ็คมาให้มันจะได้ไม่กินอะไรพอให้เงินไปกินตามอิสระนะแล้วก็เราก็อยากให้กินเนี่ยนะว่าให้กินช้าๆแนะนำเพราะช้าๆนี่จะอิ่มเร็วกว่าแล้วกินในครอบครัวคุยกันพวกพี่น้องคุยกันอะไรอย่างนี้แต่อันนี้จะช่วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่ให้กินด้วยบอกว่าไม่ใช่กินที่นั่นกินบนโต๊ะอาหารบนที่นอนที่นอนห้ามกินไม่งั้นแกนอนกินตลอด
ค่ะ
ให้เหลือที่กินน้อยๆหน่อยบอกกินต้องกินที่โต๊ะห้องนี้ไม่กินได้ไม่ได้
อืม
นี่
แล้วถ้าคุณแม่พยายามทุกสิ่งอย่างอย่างที่คุณหมอแนะนำแล้ว
เนี่ย
ก็ยังไม่สามารถลดได้เนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยคุณหมอจะดูแลยังไงอะคะ
ไปหาหมอ พวกพวกหมอนี่ก็จะแต่หมอนี่ก็อาจจะให้ยาแต่ว่ามันมียาหลายอย่างทำให้ที่แรกมามีแต่พ่อแม่พาไปหาเรื่องลูกไม่กินข้าว
อ๋อ
อยาก
<laughs> ลูกผอม
จะเลย ขอยาจากนั้นลูกผอมแต่ไอ้ลูกอ้วนนี่พ่อแม่ไม่เคยพาไป
โอ้โห คือดูคิดว่าลูกของสุขภาพแข็งแรงกินได้นอนหลับอะไรเงี้ย
แต่มันมียาที่ทำให้แต่เราไม่ค่อยชอบใช้เนี่ยฮอร์โมนฮอร์โมนทำให้ชอบใช้เพราะว่าทำให้มันผอมลงเลยเพราะมันใช้พลังงานเยอะขึ้น
อืม
แต่ต้องกินอาหารมากกว่าพยายามจะอบรมก็ให้ความรู้ก็
ค่ะ
จะที่จะไปให้ใช้ยาใช้ยามันอย่างนี้มันเป็นเหมือนคนอ้วนเนี่ยกินยาปุ๊บไม่หิวข้าวเลยนะแต่พอหยุดปุ๊บอ้วนเหมือนเดิมเลย
ค่ะ อ่า
คนมากมันไม่ใช่ต้องให้เขาออกกำลังกายแล้วก็ให้เขาเล่นออกกำลังกายมากขึ้น แต่หมอบางคนดุนะลูกเด็กมันกลัวนะ
ค่ะ
ก่อนจะไปชั่งน้ำหนักก่อนเพราะว่าถ้าคืนน้ำหนักเกินโดนดุแน่
อ๋อ <laughs> กลัวหมอ
ตอนนี้เรา กลัวหมอดุเพราะไปที่ไรโดนดุทุกที
<laughs> อืม
ถ้าน้ำหนัก ผมเห็นหลายคนที่เคยบอกว่าก่อนจะไปนี่แกกลัวมากไปรีบชั่งน้ำหนักแล้วชั่งเอกกลัว
ค่ะ
โดนดุ
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กโตหรือว่าเด็กเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยบางทีเด็กก็เออยังรักสวยรักงามอะไรเงี้ยก็ยังพอหลอกล่อได้นะแต่ว่าไอ้เด็กที่แบบว่ายังไม่เข้าสู่วัยรุ่นอะไรโอ้อันนี้น่าจะยากอยู่นะคะคุณหมอ
ก็อยู่ที่พ่อแม่ถ้าไม่ให้เงินไปไม่ให้อาพวกนี้มันก็เขาก็ไม่อยากที่ไหนมากิน
อืมโอ้แต่เดี๋ยวนี้ร้านค้าก็เยอะแยะโทรสั่งก็ได้เด็กๆโทรสั่งก็เป็นนะ
เขาไม่ส่ง อันนี้อันนี้เป็นอีกอันที่ทำให้อ้วนเพราะอะไรไหมก่อนนี้ไปโรงเรียนก็เดินไปเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องเดินเลย
ค่ะ
โอ้ ขึ้นรถไปอะไรอย่างนี้ ไม่ใช้พลังงานน้อยมาก
อืมแค่นิ้วจิ้มมันไม่ต้องเดินไปไหนเลยอาหารมาเสิร์ฟถึงที่
คือมัน ใช่อันเนี้ยทำให้มันผิดผิดปกติไปคือแทนที่ใช้พลังงานแต่เนี่ยที่กินไปได้มาใช้มันไม่ได้ใช้เลยเก็บหมดกินอย่างเดียว
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอ
ถ้าเป็นเงินก็จะ แต่บังเอิญมันเก็บไขมัน
ค่ะแล้วเด็กที่แบบว่าอ้วนอ้วนเกินแล้วก็จนเป็นโรคเนี่ยไขมันเบาหวานหัวจงหัวใจเนี่ยตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้จริงๆก็เป็นปัญหาเยอะเหมือนกันแต่เบาหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่ตอนนี้
ค่ะ
คนแต่ว่าเพิ่มขึ้นเลยก่อนเรายังไม่เคยเห็นเลยเด็กเบาหวาน เป็นเบาหวานสมัยก่อนเด็กเป็นเป็นจากเชื้อไวรัส
ค่ะ
และบางตัวแบบโควิดเนี่ยมันไปทำลายที่ตัวสร้างอินซูลิน
อ่าฮะ
ตัวเราทำให้เราสร้างอินซูลินไม่ได้ก็เลยกลายเป็นเบาหวานแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นเด็ก ไม่ใช่เป็นจากโรคไวรัสเป็นแบบของผู้ใหญ่เลยจากกินอาหารมาอ้วนใช้
อืม
ไอตัวที่สร้างอินซูลินเนี่ยมันหมดแรงเลย
ค่ะ
ใช้มากไป
ค่ะ
ตอนนี้เป็นแล้วก็ที่เราเห็นอีกอันที่น่ากลัวคือ เวลาป่วย หมอจะกลัวเพราะอย่างโควิดเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีนให้คนอ้วนอย่างนั้นนะเพราะว่าเรารู้
ค่ะ อืม
เป็นเราตาย โรคไข้เลือดออกนี่เป็นตัวอย่างไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนกันแต่โรคพวกนี้ถ้าในใจเนี่ยนะถ้าเป็นในคนอ้วนเนี่ย
ค่ะ
โอกาสตายสูงแล้วเวลาที่เป็น
อืม
แต่ถ้าเราอ้วนออกมาเนี่ยเวลาเราจะหายใจเนี่ยโอ้โหยกหน้าอกหายใจจะเฮือกนี่มันต้องใช้กล้าม
อื ม
แรงเยอะมันถ้าร่างกายเรากำลังอ่อนเพลียอยู่มันยกไม่ไหว
ค่ะ
ก็เลยนั่น
อืมคุณหมอแล้วแล้วอย่างนี้ยค่ะมันจะมีโอ้จะพูดถึงวิธีการป้องกันเนี่ยควรจะป้องกันยังไงคือเราจะเอ่อสอนลูกตั้งแต่กี่ขวบให้อาหารลูกที่มันโอเคในตั้งแต่กี่ขวบเพื่อการป้องกันนะคะ
ถ้านอนก็ แต่เล็กเอาเงี้ยไปเช็คดูแล้วพอ เด็กกินนมเนี่ยนะ เกินครึ่งหนึ่งกินนมหวานไม่ได้กินนม
ค่ะ
นมจืด
อ๋ออืมอืมอืม
ว่า พ่อแม่ยังไม่เข้าใจยังไม่ได้บอก
ค่ะ
ความรู้ไปถึงว่าเอ้ยกินนมต้องกินนมจืดนะอย่ากินนมหวานนะ
ค่ะ
อย่างพวกกินผลไม้มากๆนี่มันน้ำตาลทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ต้องให้ความรู้ผู้ใหญ่ด้วยเพราะเด็กเขาไม่รู้เรื่องนะแล้ว เขาไปซื้ออะไรก็ตามใจเขาเด็กไอ้เหี้ยไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเขามีความรู้สักหน่อยเนี่ยเขาจะ เขาก็จะ limit เหมือนกันผมดูแล้วเพราะบางทีเขาบอกว่าไอ้เนี่ยกินแล้วเป็นปัญหาพอเห็นอันเนี้ยอ๋อเนี้ยเพราะว่าพ่อแม่
อืม ค่ะ
พ่อแม่ไม่มีความรู้และไม่ได้ไม่ได้สอน
ค่ะ
ถ้าสอนตั้งแต่เล็กเลยนะมันเริ่มใช้เงินเป็นก็แสดงว่ารู้เรื่อง
ค่ะ
อธิบายได้เลยว่าอย่ากินพวกนี้กินมากจะมีอันตรายผลเสียยังไงแล้วเด็ก
อืม
ตัวเขาเองเหมือนเรื่อง หน้าตารูปร่างอันนี้รูปภาพลักษณ์เขาก็สนใจ
ค่ะ
ว่าหรือว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆถ้าอธิบายดีเด็ก ถ้าไม่ปัญญาปกติเด็กปกตินะเข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็ว่าอะไร มันผมว่ามันขาดความรู้ทำให้
ค่ะ
ทำไปโดยที่ไม่รู้เอาดูแต่เรื่องอร่อยอร่อยอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วสะดวกซื้ออย่างที่มันง่าย ซึ่งสะดวกซื้อทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นของพวกมันมันหวานหวานนั่นนะ
อืม เพราะฉะนั้นก็น่าน่าจะเริ่มต้นที่แบบว่าเอ่อที่บ้านนะคุณหมอคือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ความรู้ลูกอย่างนมเนมอะไรเงี้ยก็ต้องสอนให้ลูกกินนมจืดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง เพราะว่าน้ำจิ้มแม่อร่อยเท่าน้ำหวาน
เออมันไม่อร่อยใช่ <laughs> คุณหมอมีมีคุณแม่ค่ะคุณแม่การนะถามมาบอกว่าลูกสาวอายุเจ็ดขวบค่ะชอบกินข้าวสวยกับแม็กกี้บางครั้งก็ชอบกินเอ่อไส้กรอกทอด คือเอาไปเวฟอะค่ะเอาไส้กรอกไปเวฟอะไรแบบเนี้ยแล้วก็กินข้าวกับแม็กกี้โอ้โหคือชอบกินแบบนี้เลยเนี่ยจะอันตรายไหมคะอายุแค่เจ็ดขวบเองอะคุณหมอ
ถ้าเรากินข้าวกับแม่กินแต่เย็นเนี่ยมันขาดอาหารไม่อาหารไม่ครบ
อ๋อก็เลยไม่รู้น้ำหนักอ้วนหรือผอมนะเนี่ยน้องเจ็ดขวบเนี่ย
พอกินข้าวมันเป็นน้ำตาลแป้งน้ำตาลมันทำให้อ้วน
อ่าค่ะ
แต่ต้องระวังมันจะขาดอาหารสารอาหารอย่างอื่น
ค่ะ
โปรตีนไม่มีอะไรนี่ก็ทำให้ เวลาอาหารเนี่ยอย่าให้กิน ให้กินแนะนำอาหารใหม่ๆเข้ามาเลยเพราะอย่าให้กินของเก่าตลอด
ค่ะ
ถ้ากินซ้ำของเดิมไปเลยเนี่ย ผมเห็นสมัยก่อนคนไทยเราไปที่ สิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ
พวกไปทำงานสองปีแรกหรือหรือคนลาวไปอเมริกาสองปีแรกตายเยอะมากไหลตาย เพราะอะไรมา
ขาดอาหารเหรอฮะ
ขาดแร่ธาตุบางอย่างซึ่งมันเขาเรียกที่มันต้องการน้อยมากแต่มันต้องมีสมมติเรากิน
อ๋อ
ข้าวทุกวันเลยเนี่ยทั้งปีเลยกินอย่างอื่นมันจะมีสารบางอย่างที่ขาดไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเอนไซม์สำคัญทำหัวใจหยุดได้โดยที่ตัวร่างกาย
อืม
แล้วก็จะเป็นอยู่ในสองปีแรกเพราะอะไรไหมเพราะไปใหม่เนี่ยกินข้าวทีมื้อนึงคิดเป็นเงินไทยโอ้โหมื้อนึงสองร้อยบาท
อ๋อ
ไม่เอากินกินข้าวหลามอย่างเดียวพอแล้วอยู่ได้แต่ไม่รู้มันขาด
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นเวลากินก็คือต้องกินให้หลากหลายถูกไหมคะ
ลาบแต่ก็อยู่ ใช่ใช่พอเกินสองปีแล้วไม่เป็นนะเพราะอะไรมั้ย พวกลาว
ชิน
มากๆโอ้โหคิดคิดแล้วโอ้โหที่ละหมื่นกีบสองหมื่นกีบไม่กินนะพออยู่นาน ดอลลาร์นี่ก็คิดว่ากีบ
อ๋อ
มัน
<laughs> ชิน
ต้นปีไม่เป็นละแล้วเป็น ที่ปรับตัวไม่ได้ของแพง
ค่ะ อืมนะเพราะฉะนั้นน้องที่บอกว่าชอบกินข้าวกับแม็กกี้เนี่ยก็คือเอ่อก็อาจจะขาดสารอาหารตัวอื่นได้แล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยชอบกินไส้กรอกทอดหรือบางทีเอาไปเวฟเนี่ยอันนี้นะถามว่าอันตรายไหมคะ
กินอาหารไม่ครบ ไส้กรอกนี่เป็นอาหารที่มันใส่ไอ้พวกสายยากันบูดเยอะ
อ่าค่ะ
ดี
ค่ะ
กินไม่เดี๋ยวเยอะมากในเมืองนอกก็ไม่ให้กินเรียกจังฟูทั้งหลายเนี่ยไม่ควรกินเพราะมันใส่ยากันกันบูดไว้เยอะ
อ่า
ก็ต้องสอนให้กินอาหารหลากหลายสำคัญ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอาหารที่ดีอย่าง ก่อนนี้เรากลัวกินไข่กลัวคอเลสเตอรอลเดี๋ยวนี้รู้แล้วไม่ใช่
อืม ค่ะ
กินวันหลายฟองไม่เป็นไรเพราะว่าคอเลสเตอรอลเป็นแกนสำหรับสร้างฮอร์โมน
ค่ะ
ถ้าไม่มีร่างกายมันต้องสร้างขึ้นมาเองอยู่แล้วถึงเราไม่กินมันก็สร้างได้
ค่ะ
งั้นเราก็ต้อง
อืม คุณคุณแม่เติมประทานโทษค่ะคุณหมอ
กินแล้ว
คุณแม่เติมมาบอกว่าน้องเนี่ย น้ำหนักตัวแค่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโล สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ
เจ็ดขวบใช่ไหม
เจ็ดขวบสูงประมาณ สิบแปด เอ้ยน้ำหนักตัวค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบ สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะค่ะ
ผมก็โอเคนะไม่เน้นมากแต่ว่า ผมว่าต้องระวังเรื่อง ขาดอาหารขาดแร่ธาตุ
อ่าเรื่องสารอาหารนะ
ถ้ากินไม่ มันต้องกินละ
ค่ะ
เราห้ามกินของซ้ำเติมอย่างเดียว
อืม อยากกินของเดิมๆ
ต้องกินละ
ต้องกินให้หลากหลาย แล้วก็น้องอายุเจ็ดขวบเนี่ยเป็นลูกสาวด้วยเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะพูดง่ายนะนะน่าจะหลอกล่อง่ายหน่อยนะคะ
ไข่ อธิบายเข้าใจว่าทำไมต้องกินหลักๆเพราะมันกินอย่างเดียวนี่มันสารมันไม่ครบมันมีสารบางอย่างที่มันต้องการน้อยมากเลยแต่
อืม
ไม่มีไม่ได้เพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนเป็นพวกหลายอย่างมันต้องใส่โครเมียมแม้กระทั่งสังกะสงสังกะสีแร่แร่ธาตุพวกนี้มันต้องการ
ค่ะ
ไม่มีมันป่วย
อืมอืม
ต้องครบ
ค่ะ
ไข่นี่ที่บอกอย่างเงี้ยว่ามันมันสามารถให้ไก่เป็นตัวได้แต่ต้องมีครบทุกอย่าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันมีครบทุกอย่าง
ก็ ค่ะ คุณแม่ก็ต้องสรรหาขยันทำอาหารแบบแปลกๆ หลอกล่อให้น้องกินหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่ใช่งั้นน้องจะติดจนโตนะ
ที่เมืองนอกก็แนะนำ เมืองนอกก็จะแนะนำให้พ่อแม่เอาอาหารใหม่ๆให้เด็กกินจะได้ชินกับอาหารไม่งั้นจะกินอย่างเดียวไม่ยอมกินอย่างอื่น
ค่ะ
ก็ไม่เคยฝึกมาให้กินอาหารอย่างอื่นจะกินอย่างของเก่า ไปที่ไหน
อืม
ก็ ไม่ไม่ถูกปากเพราะไม่เคยไม่เคยกิน
อ่า ค่ะ ก็ต้องฝึกน้องนะคะ ให้น้องกินอาหารหลากหลาย คุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ น่าเป็นห่วงเพราะว่าเด็กไทยเราก็อ้วนเยอะนะคะ แล้วก็ดูเหมือนแนวโน้มจะเยอะขึ้นด้วยอะค่ะ มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
เยอะ มีครับเมื่อวานนี้นะเป็นวันอ้วนโลก
อ๋อเหรอฮะ
เป็นวันอ้วนโลกวันที่สี่มีนาคม
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเขาแคมเปญกันทั่วโลกเรื่องความอ้วนแต่ตอนนี้เริ่มเห็นปัญหาเพราะฉะนั้นเห็นว่าอย่าเข้าใจผิดว่าอ้วนแล้วจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องแรงท่านต้องกินอาหารต้องออกกำลังกายต้องอะไรต่างๆแล้วก็อย่าหยุดอยู่กับที่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอยู่หน้าจอไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแบบ
ค่ะ
แล้วควรจะกินอาหารหลากหลายแล้วพวกพวกจังฟู้ดพวกของหวานอะไรพวกนี้
ค่ะ
ไม่ควรมากเพราะว่ามันจะเป็นเบาหวานแล้วพออ้วนแล้วเนี่ยนะเวลาติดเชื้อหรือป่วยเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าอื่นก็
อืม
อะไรบางทีบางคนคิดว่าเอ้ยเราจะแข็งเราอ้วนเราแข็งแรง
ค่ะ
ไม่ใช่ อ้วนเนี่ย ตายง่ายกว่า
โอ้
เลย ตายเนี่ยเลยจะแย่หมด
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลลูกฝึกตั้งแต่เล็กๆนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีนะ ไม่ใช่จำกัดอาหารให้ลูกแต่คุณแม่อุ้ยแอบกระหน่ำกินอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคุณหมอใช่ไหมคะ
นี่ก็อันนี้สำคัญนะเพราะว่า ในครอบครัวต้องต้องทำตัวเป็นตัวอย่าง
อ่าใช่ เสาร์อาทิตย์ชวนกันไปวิ่งไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็น่าจะดีนะ
ว่าตัวอย่าง เดี๋ยว พ่อแม่กินกันจนจนให้ลูกเฝ้าเฉย
นั่นดี
ไปกินด้วยเพราะเจ๊ว่าอ้วนที่อ้วนทั้งบ้านคน
เออใช่
กินอร่อยทุกคน
ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาทำตัวให้ให้ผอมกันเถอะน่ารักน้อยหน่อย <laughs> นะคะแต่ว่าร่างกายจะแข็งแรงมากกว่านะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สมศักดิ์โล่ห์เลขานะคะคุณหมอเป็นประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็กรรมการแพทยสภาด้วยเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่นะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะอ่ะก็ได้ความรู้เรื่องของ โรคอ้วนในเด็กนะคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็โรคอ้วนในผู้ใหญ่เองก็ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะดูแลตัวเองรักษาสุขภาพทานอาหารให้หลากหลายนะคะแต่จริงๆเด็กเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเสาร์อาทิตย์ว่างๆเนี่ยชวนกันไปเลยค่ะออกกำลังกงกำลังกายอะไรเงี้ยสวนสาธารณะบ้านเราก็เยอะนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารเนี่ยคุณแม่ก็ต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลนิดนึงด้วยนะคะ